ด้านล่างแล้วเทียนดับเวล2พอดีตัวของว่าเจอตบก่อนเลยทิ้งล่างเงาไว้ตรงนี้ไม่มีอะไรเพราะเอาหัวร้อนมา โอ้โหเจอจัดชุดใหญ่มาต้องยอมจ่าย flicker ไปก่อนจะ reset แต่ว่าเอาจังหวะดึงเชลไม่โดนแล้วจะไปต่อแต่มันจะลึกเกินไปหรือเปล่าตรงนี้โดนสวนกลับคืนมาทางฝั่งของฟินิกซ์ติดอยู่กลางวงล้อแล้วหายไปเลยเอ้าตรงนี้ชุบไม่ติดครับที่มันซีเองก็ไปเหมือนกันครับ double kill เรียบร้อยเจอแล้วแบบไปสุดสุดท้ายอากาเซียเนี่ยทำให้แก้งานให้เพื่อนได้ครับแต่ว่าด้านหลังจะระเบิดเอาอยู่ครับสำหรับทีมงานทางฝั่งของเทียนก็ไม่รอดอากาเซียใต้ป้อมไปโดนไหนเรียวเดินไล่ข้ามมาละลายหายเหมือนกันและโดนเก็บ ace ไปเลยครับเรียบร้อยครับจังหวะ snowball ทีเดียวกลางน้ำมีโดนอยู่ชุดใหญ่เว้ยเจออะไรกันตายครับอากาเซียจะเก็บแต่ว่าโดนตบอยู่สุดท้ายละล่วงอยู่ดีก็โดนโอกาสเก็บไปแต่ตอนแรกชีวิตตัวเองอยู่ดีเดินขึ้นหน้ามาเสียจานแล้วซิงซิงซิงเข้ามาได้เก็บไปหนึ่งแล้วตอนนี้ชุบติดก็จริงแต่เหมือนจะไม่สนใจเพราะทีมงานมีคนเยอะกว่าจังหวะปั่นคู่ในบิดสกอร์เข้ามา double kill อีกครั้งจากทางฝั่งของ YuXiang ครับแล้วเสี่ยวจานเก็บงานอีกครั้งนึงเป็น ace อีกหนึ่งรอบครับ สำหรับซุปเปอร์โนวาเอาจบเลยเหรอเอาจบเลยเหรอสำหรับทางฝั่งของแฟนบุ๊บเอาหักมาก่อนแล้วบุกกระหน่ำเข้าไปเน้นที่ตี tower อย่างเดียวแฟนบุ๊บไม่สนใจอะไรขอแค่9 นาทีขึ้นนำก่อน 1-0 เกมครับ
โอ้โห